สวัสดีครับ วันนี้ผมนำท่านผู้ชมมารับชม เหรียญหลวงพ่อลี วัดอโศ พ.ศ. 2503 นะครับ ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้าง ผมนำให้ท่านผู้ชมได้มารับชมเหรียญความสวยสดงดงามของเหรียญหลวงพ่อลีวัดอโศการามนะครับผม ผมจะหยิบมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม นี่ครับเหรียญความสวยสดงดงามของหลวงพ่อลีนะครับผม นี่ครับ นี่เขียนพ.ศ. 2503 นะครับผม ความสวยสดงดงามให้ท่านผู้ชมดูด้านหลังครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงามจะออกเนื้อไฟผิวไฟหน่อยนะครับผม ความสวยสดงดงามก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นเหรียญย้อนยุคของหลวงพ่อลีนะครับผม ความสวยสดงดงาม ความสมบูรณ์แบบของเหรียญหลวงพ่อลีรุ่นนี้ครับผม ทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ นี่คือหลวงพ่อโสธรนะครับผม นำให้ท่านผู้ชมได้รับชม หลวงพ่อโสธร นี่ครับ ความสวยสดงดงามของหลวงพ่อโสธร นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อโสธร ให้ท่านผู้ชม มีแผ่นทองนะครับผม แผ่นทองท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ แผ่นทองของท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับ ความสวยสดงดงามของท้าวเวสสุวรรณ นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม มีคำติชมอะไรก็ติชมกันมาได้นะครับผม นี่ครับ นี่คือเหรียญหลวงพ่อลีครับผม นี่คือหลวงพ่อโสธร นำให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ ก็ขอขอบคุณครับ ขอให้คิดสิ่งไหนก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับ ขอขอบคุณครับ